สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน วันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนแม่ข่าครับ นี่เขื่อนแม่ข่าเขาขุดลอกใหม่ครับนี่ อ่านี่ครับ รถกำลังแล่นยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเลย นะครับ เดี๋ยว เราพามาเบิ่งหม้องเทครับพี่ โอ้ ว่าแม่นยี่สิบเมตรครับความสูง คันบ่ว่าหลายกว่านั้น สันเขื่อนครับนี่ ของแท้ครับ อู้ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งจักหน่อย ได้ผ่านมาแล้วครับ โอ้ รถต่อคิวเทครับนี่ โอ้ ความลึกนี่ยี่สิบเมตรพู้นแล้วนี่ อื้อ อลังการครับ กำลังเคยพ้อครับ ถมบักอย่างสูงอ่ะ โอ้ ว่าแม่นความสูงยี่สิบเมตรพู้นล่ะ โอ้ ลูกพี่อย่าลงมาแฮงเด้อครับ อ่า อันตรายครับ แจ๋วครับ แจ๋ว อ้าว ถอยถอยถอยลูกพี่ เออ อ้าว เออ รอบซ่าครับคันนี้ เหมือนจะแรงอยู่ครับ รอบซ่า ขึ้นบ่อสบายครับ เอ้มาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับนี่ New Holland เจ็ดพันหก เออ <laughs> กองหนึ่งดันนิดเดียวเองครับ มันสูงแฮงเนาะ แอล ซี เจ็ด จะแนมเบิ่งหน่อยๆนึง เออ เชียร์เดียวครับ เรียบร้อยหมด เชียร์เดียวเรียบร้อย เออ ฮึบ โอ้โห เชียร์เดียวครับ แหมของแท้ โอ้ คันนั้นคือลงไปแฮงแท้ล่ะ ลูกพี่ ลูกพี่คือลงไปแฮงแท้ล่ะ ดับอีกต่างหาก อ่า ถอยดีๆครับ ถอยดีๆ บ่กล้าไปมอครับ อันตรายครับเนาะ พลาดมานี่บ่คุ้มเลยครับ อ๋อ นี่คันนี้ครับ คันนี้รู้จักครับ ลุงชัยครับ โอ้ เหยียบหินครับ เหยียบหิน ดันหินหน่อย ดันหินหน่อย โอ้ ดันบ่ถืกครับ โอ้ รถอย่างหลายเลยครับผม จักสิเบิ่งคันใดครับ มันหลายโพด นะครับ ประมาณนี้แหละครับ หน้างานการเทเขื่อนสายสี่ครับ เขื่อนเมฆา ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ